หลวงพี่พบเรื่องราวของเขาในเว็บไซต์ฉบับภาษาอังกฤษชื่อ Diary Club และพบเรื่องราวฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยในเว็บไซต์ที่ชื่อสยามพงนิวส์ บทความในเว็บไซต์นี้เขียนไว้ว่าวันที่ 29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2561 Facebook กัลยาณธรรมได้โพสต์ข้อความที่ถอดความจากภาษาอังกฤษเรื่อง Eight Things That Happiness After I Limit for 100 Days ที่เขียนโดยคีน ฟีโรบินสัน แล้วเผยแพร่ทางบล็อกของเขาความว่า ฉันไม่ใช่โยคี ไม่ใช่ผู้เสริมสร้างพลังชีวิต หรือครูสอนโยคะใดๆทั้งสิ้น อันที่จริงไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณเรียกว่าโยคีเลยละ ที่ผ่านมาฉันล้มเหลวมาเยอะ เช่นสอบตก แล้วก็ไม่ได้สอบตกครั้งเดียวนะ เคยเข้าไปอยู่ในสถาบันบำบัดยาเสพติด แถมยังเคยถูกจับอีกต่างหาก แต่ในที่สุดฉันก็กลับใจ จนได้มาเป็นทนายความ จนได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ฉันอยากให้คนอื่นมีโอกาสที่ดีอย่างนี้บ้าง เชื่อไหมว่าการนั่งสมาธินำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกคนได้ ไม่นานมานี้ ฉันเรียนรู้ถึงประโยชน์ของการนั่งสมาธิ แม้ที่ผ่านมาฉันไม่เคยนั่งสมาธินานกว่า 5 นาทีหรือ 10 นาทีเลย แต่มาวันนี้ฉันได้ตัดสินใจลองนั่งสมาธิวันละ 20 นาที ติดต่อนาน 1 สัปดาห์ เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น การทดลองนี้ก็เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีคริสตศักราช 2515 จากสัปดาห์แรกเป็นเดือน จากเดือนเป็น 3 เดือน แล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็ครบ 100 วันแล้ว ฉันนั่งสมาธิทุกวันในตอนเช้า โดยไม่มีวันหยุดเลย ตอนแรกที่นั่งสมาธิ ฉันนั่งอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย ทั้งปวดหลังแล้วก็เมื่อยขาสุดๆ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังพยายามปรับวิธีการนั่งมากกว่าที่จะทำสมาธิ กับการกำหนดลมหายใจเข้าออกและที่สำคัญ ฉันต้องฝืนตัวเองไม่ให้ลืมตา แต่ในที่สุดฉันก็ชินกับการกำหนดลมหายใจเข้าออก และร่างกายของฉันก็เริ่มปรับท่าทางให้เป็นไปตามธรรมชาติ